สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศ เรามาทำกับข้าว มาดูกับข้าว พู้นลูก ๆ ก็เต้นอยู่พู้น เฮ้ย เฮ้ยอะ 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 พู้นน่ะ พู้นน่ะ ผู้ตื่นเช้าก็ซ้อมก่อน โอ้ สวย หมวกสวย เสื้อกันเปื้อนก็สวย ข้อยไปกินตำบักถั่วหนึ่งอิ่มอิ่ม วันนี้น่าจะแกงไก่
แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดอง
นั่นล่ะมันแซ่บ
หอมหอม
หอมค่ะ สุดยอด สุดยอด มาทันพอดี แซ่บแซ่บพี่น้อง หน่อไม้ดองครับ โอ้ โอ้ ลมเย็นดีตั่วล่ะอยู่นี่เนาะ แม่นครับ เออ ลมเย็นดี เดี๋ยวสักครู่เราก็มาดูการผลิต ทางที่กินข้าวแล้ว แล้วบ่ห้องนั้นมื้อนี้
เกือบแล้วครับเกือบแล้วน่าจะ
น่าจะ โอ้ อิหยังนี่ อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ
ไหว
เดี๋ยวใส่หมดนี่น่ะ
ไหว เอาเครื่องบดมาให้นะ เครื่องบด เอากับแม่นตัวเนาะ
อ๋อออม
นี่จะมาด้วยล่ะ
ผัก นี่ก็ผักครับ เรามาดูบรรยากาศการทำกับข้าวนะครับ วันนี้มีซ้อมบ่ายสอง น่าจะบ่ายสอง โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ที่อยู่ที่พัก เราต้องมาปิดพัดลมเครื่อง ประหยัดไฟ ประหยัดไฟให้บอส <laughs> ใครไม่อยู่ก็ปิดพัดลมนะลูก ใครไม่อยู่ก็ปิดพัดลม ประหยัด ประหยัดไฟนะจ๊ะ ประหยัดไฟช่วยกันครับผม พู้น สวัสดีครับ อืม สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ หิวข้าวกันหรือยัง โอ้ กินแล้ว เลขสิออกตัวใดน้อแม่รอบนี้ เจ้าแม่เดะนั่น เจ้าแม่ยิ้มให้เบิ่งแหน่จ้า <laughs> บ่ อันนี้น่าคือไอ้แก้มเนาะ เนาะ เอ้า คืออีหลีเดะ แนมข้างข้างก็คือแหม
แรกแล้ว
ฮะ
พวกแต่มือแรก
หันหันหน้าไปนิดนึง นั่น
ว้าย
นึกว่าไอ้แก้มแหม
แต่ว่าหันมีแก้มกว่า
แม่น ไอ้ ไอ้แก้มมันสิหน้าน้อยกว่านี้ เออ หน้าคล้ายกันมากเลย เออ มีคนมีฝาแฝดล่ะ แก้มมีฝาแฝดแล้ว ส้ม มาวันไหนอ่ะ มาเมื่อวานเหรอ เป็นไง กลับไปแต่งงานเหรอ <laughs> จักแหล้วเนาะ อืม นี่ล่ะมันสิแซ่บ เอารถเครนบ่ เอารถเครนมาขน <laughs>
<laughs> มื้อวานนี่หม้อใหญ่ๆบ่พอกินเลยจ้ะได้เฮ็ดเพิ่มอีกต่างหากอยู่
นั่นเห็นบ่ล่ะคนมันหลาย
จ้าแต่ว่ามื้อนี้เลยว่าอั่นเอาเพิ่มอีกเฮ็ดเพิ่มผัดพริกแกงผัดอันนี้มันสุกจักหน่อยแล้วจั่งสิเอาน้ำใส่
อืม ผู้
ผัด
ผู้คนนะ อันนี้คือ อั่น เราปรุงเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
จ้าปรุงแล้วก็ว่ามันนัวอยู่ล่ะบัดนี้คันเราเพิ่มน้ำมันก็สิจืดเราก็จั่งเฮ็ดใหม่
ก็ ก็คือก็คือสุกแล้วก็อ๋อ สุกแล้วก็ใส่ผักก็คือแล้วเลยแม่นบ่
เพิ่มน้ำก็สิบ่เพิ่มหลายหรอกเพราะว่าเด็กๆบ่ค่อยมักกินน้ำ
แม่น
มักกินตอน
เรากินตอนเดะ เด็กน้อย
จ้าใส่อีกหยอดอีกหน่อยหน่อยก็พอแล้ว
คลุกคลุกหน่อยพอดี
จ้าแม่นบ้านนี้
อื้อ หอมเลย
บ้านน้ำขนาดบ่ใส่น้ำหลาย
ยอดอาหารเที่ยง อู้ย ลมเนาะ น้ำบ้านข้อยท่วมบ้านแหม ฝนตกดีดี
อันรถเก๋งคันขาวอยู่หั่น
ออกไปแล้ว
จ้าจ้า
ว่าสิบอกให้เขาเลื่อนอยู่เดะ มันเกะกะเขา
อืมแต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นสั่งความมาจักรถผู้ใดเลยถามคนเบิ่ง
ก็บ่ได้มา ก็บ่ได้มา เราเดียว เอามามึงนี่มาเนื้อนี่แม่ เอาเปล่าอ่ะนะ เอาอย่าง
แม่น
อืม
ไม่แปลว่าวันที่เท่าใดวันที่สาม
ค่ะวันที่สาม
มื้อเลขออกเด้อบ่ได้ออกวันที่หนึ่งเด้อเลข ออกที่สามสิบเอ็ด
วันที่สามสิบเดี๋ยวเอาคือไว้เถอะ ข้าวเดียว
ไว้ตัว
เดี๋ยวจะ
ข้าวเดียวสิ้นเดือนล่ะ
ไว้ตัว ไว้ตัวเขาทวงอันนี้เก่าแล้ว เลขออกสามสิบเอ็ดนะคะเขาว่า ก็เลยโหนะ กุ้งจ่ายเขาเด้อเด้อกุ้งเด้อ ค่าเลขเก่านั่น
กาเลยก็
ค่อยเนี้ย
เออ
มีคนหรือเปล่า
บอกกูนี่แหม
คนเป็นคนตามก่อนก่อนเลยไหม คนหนึ่งทางสองเก่าตัวเดียวกัน
ฝันว่าเขามาบอกเลขเมื่อคืนนี่
อ้างนั่นเอา
ศูนย์สามเก้าเจ็ดพะนะ แต่ว่าบ่แม่นดอกอย่าซื้อดอกพี่น้อง
ไปซื้ออยู่นี่สองแปดหมออันพอการใช้ซื้อมาให้นี่สองแปด
อัน อัน เลขวันเกิดในหลวงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
หมอก็ยี่สิบแปดจ้าแม่เนี่ยเบอร์หมอกระทะก็ยี่สิบแปด
เบอร์หมอกยี่สิบแปดติ เบอร์หมอเบอร์หมอห้าสิบมันติ
ยี่สิบแปดเขียนอยู่ข้างกระทะอยู่ในกระทะยี่สิบแปด
โอ้ถ้ากระทะยี่สิบแปด
จ้า
เออสิซื้อซื้ออยู่ดอกครับ พี่น้องครับน้ำมันฮ้อนบัด
ปิดฝาไว้ให้มันร้อน
อืม
มันมาคนอีกบัดนี้
สุดยอดอาหารเที่ยงวันนี้นะครับขอบคุณครับพี่น้อง
หน้าตาก็น่ากินไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
ก็ กินก็กินไม่กินก็กิน มีแค่นั้น
กินก็ต้องกิน
กินก็กินไม่กินก็กิน เอาขอบคุณพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม